Millionaire Club ครับตรงนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมสถานที่ที่เราจะใช้ในการก่อสร้างนะครับคลับ Millionaire นะครับ ที่นี้นะครับเป็นที่ดินที่ทาง Top Up Tourist เราได้ซื้อไว้นะครับ เนื้อที่ประมาณไร่เศษนะครับ ด้วยเงินงบประมาณประมาณ 30 กว่าล้าน แล้วตอนนี้เราก็กำลังที่จะ ดำเนินการในการก่อสร้างเป็น คลับ Millionaire ครับ มันจะเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะครับ ที่เป็นมนุษย์เงินล้านนะครับ ที่จะสามารถที่จะมาใช้ นะครับในการ ประชุมกันนะครับมาจัดเลี้ยงร่วมกันนะฮะแล้วก็ อาจจะมีการเชิญ แขกพิเศษนะครับ เพราะว่าธุรกิจเราเนี่ยนะครับจะต้อง ขยายเติบโตไปทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นบางครั้งผู้นำของเราอาจจะต้องมีการ ได้เชิญ นักธุรกิจนะครับในประเทศต่างๆนะฮะที่จะมา มองดูถึงความมั่นคงของธุรกิจของเรานะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่เป็นสถานที่ที่ผู้นำของเราเนี่ยจะใช้เป็นเครื่องมือในการ ทำธุรกิจนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพลักษณ์ความมั่นคงของ Top Up Tourist ครับว่าเรายิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ
เดี๋ยวเชิญ Millionaire มานี่ทุกคนเลยมี theater room ด้วยนะ นี่ตรงนี้ theater room
แล้วก็ มีที่พักเรียบร้อยนะครับ ที่นี่จะมีห้อง theater นะครับ ซึ่งเหมือนกับโรงหนังนะครับที่จะ สามารถที่จะพาแขกรับเชิญมาเยี่ยมชมมาดูเรื่องราวของ Top Up Tourist นะครับ มาฟังแผนการตลาดที่นี่ close การ แนะนำธุรกิจกันที่นี่ได้นะครับ มีสระว่ายน้ำนะครับ มีลาน ด้านบนของอาคารนะครับ จุคนได้ประมาณ 300 คนที่ใช้ในการจัดประชุมแล้วก็ จัดงานเลี้ยงกันนะครับ ในการเฉลิมฉลองความสำเร็จของ Millionaire กันนะครับ เพราะว่า Millionaire เนี่ยเราจะมีการ พบปะ พูดคุยนะครับ แล้วก็จัดงานเลี้ยงกันทุก ๆ เดือนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ Top Up Tourist นะครับได้เตรียมไว้นะครับให้กับสมาชิกนะครับทุกคนนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า วันนี้ Top Up Tourist เราเติบโต นะฮะเราจะต้องสร้าง นะความมั่นคงให้กับธุรกิจของเรานะครับ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในโครงการที่ Top Up Tourist เราได้ทำไว้ให้เพื่อให้กับประชาชนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสู่ Top Up Tourist เนี่ยได้ใช้เป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการ ลงเสาเข็มนะครับ เพื่อที่จะก่อสร้างนะครับ ก็ตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกๆท่านนะครับ จะได้มองเห็นถึงศักยภาพแล้วเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่มีความมั่นคง และท่านสามารถจะฝาก อนาคตและชีวิตทั้งชีวิตไว้กับ Top Up Tourist ได้อย่างแน่นอนครับ แล้วเราพบกันที่ความสำเร็จนะครับกับโครงการต่อไปของ Top Up Tourist ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ